สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะเราจะมาทำขนมปังหน้าพิซซ่ากันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูกันก่อนว่าต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้ขนมปังอยู่ที่สองแผ่นนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์แต่งหน้าก็จะมีไส้กรอกและเห็ด ซึ่งตรงนี้นะคะอาจจะใช้เป็นปูอัดหรือข้าวโพดอะไรก็ได้ แล้วก็จะมีมายองเนส ซอสค็อกเทล ซอสมะเขือ ถ้าชอบเผ็ดก็เพิ่มซอสพริกได้นะคะ แล้วก็ออริกาโน แล้วก็มอสซาเรลล่าชีสนะคะสำคัญมากเลยค่ะ ค่ะ เรามาลงมือกันทำกันเลยดีกว่านะคะ นำขนมปังมาหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วตามด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ นำมาทาทั่วแผ่นขนมปังได้เลยนะคะ ตามด้วยค็อกเทลซอสค่ะ ซึ่งค็อกเทลซอสตัวนี้นะคะ จะมีรสชาติออกหวานนิดนึงค่ะ มายองเนสค่ะ เห็ดค่ะ ไส้กรอกค่ะ ตามด้วยราดมายองเนสอีกทีนึงนะ โรยด้วยผงออริกาโน่นะคะ ตัวนี้จะให้ความหอมของพิซซ่าเลยนะคะ ต่อไปก็มอสซาเรลล่าชีสค่ะ โรยเต็มหน้าเลยนะคะ จะได้เป็นชีสยืดๆ จะได้น่ารับประทานค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ นำเข้าเตาอบ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เตาที่แต่ละที่บ้านอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมปังหน้าพิซซ่า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ